รีวิวกล้องวงจรปิดค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้องวงจรปิดแบบปรับซูมนะคะทุกคน รูปทรงจะทรงกระบอกใหญ่ค่ะ ความละเอียดที่ส่งออกอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลค่ะ กำลังขยายนะคะอยู่ที่ สองจุดแปด ถึง สิบสอง มิลค่ะ หมุนปรับด้วยมอเตอร์นะคะ ตัวนี้ระดับปัญญาประดิษฐ์นะคะ ตรวจจับการเคลื่อนไหวคนหรือรถได้นะคะ ตรวจจับใบหน้าแจ้งเตือนเมื่อมีคนหรือรถผ่านเข้าพื้นที่นะคะ ในพื้นที่แสงน้อยก็จะมีระบบอินฟราเรดส่องสว่างค่ะ เปิดโหมดภาพสีในที่แสงน้อยได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะย้อนแสงแบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี บี นะคะหรี่ไฟหน้ารถ เอช แอล ซี ค่ะทุกคน body น้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน ฟังก์ชันน้องนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับที่จะติด location ภายนอกค่ะ แล้วก็มีระบบย้อนแสงที่ดีนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะหรี่ไฟหน้ารถได้นะคะ ถ้ามีระบบ เอช แอล ซี แบบนี้คือสามารถที่จะติดปรับซูมนะคะ ดูโฟกัสดูทะเบียนรถได้ค่ะทุกคนนะคะ มีแล้วก็มีพอร์ต LAN support ค่ะจำนวนพอร์ตแลนหนึ่งช่องค่ะ ระดับความทนทานนะคะ การทุบทำลายอยู่ที่ ไอ เค สิบ นะคะ รองรับ memory ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ค่ะ รองรับการทำงานนะคะ ผู้ผลิตต่างค่ายค่ะ แบบ on Web นะคะ ส่วนไฟเลี้ยงก็จะเป็น สิบสอง วี ซี ดี พี โอ อี นะคะ แปดศูนย์สองจุดสาม นะคะ เอ ที วัสดุ body จะเป็นแบบโลหะค่ะทุกคน ตัวแบรนด์นะคะประกัน สาม ปีค่ะ การป้องกันน้ำเข้านะคะ ทนน้ำฉีดใส่ได้ไม่น้อยกว่า หนึ่ง นาทีค่ะ เทคโนโลยีเป็นการบีบอัดแบบ เอช สองหกห้า ค่ะ body น้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทรงกระบอกใหญ่เลยค่ะ เพื่อที่จะติดตั้งภายนอกนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของน้องเลยจ้า ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวเลนส์นะคะสามารถที่จะปรับซูมได้ ตัวฐานกล้องนะคะ จะมีฝาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะยึดอุปกรณ์ต่างๆเนาะไว้ในที่เก็บสาย วัสดุก็จะเป็นโลหะค่ะ ออกแบบมาได้สวยงามแล้วก็ค่อนข้างที่จะคงทนเนาะใช้สำหรับติดตั้งภายนอกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดู location ที่เราจะติดเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นตัวที่เราจะยึดกล้องนะคะ จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ซึ่งพี่ช่างเขาก็กำลังดำเนินการนะคะ เดินสายค่ะทุกคน บริษัท Tcat กล้องวงจรปิดนะคะ รับติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งบ้านอาคารพาณิชย์โรงงานนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นบริเวณทางเข้านะคะ เราก็จะติดตั้งไว้โซนตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งก่อนที่จะติดตั้งนะคะ เราก็จะ test ระบบให้เรียบร้อยก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพที่ test ภาพในออฟฟิศกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวอย่างภาพของกล้องนะคะ ซึ่งเราทำการ test ไว้ที่ออฟฟิศแล้วนะคะ เพราะว่าต้องมีการเซตค่าตั้งกล้อง ไอ พี ต่างๆ ไว้นะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเอามาลง onsite นี่ก็จะเป็นตัวอย่างภาพค่ะ ภาพที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะชัดดีค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะก็จะเปิดผ่านซอฟต์แวร์ของ เอ็น วี อาร์ ค่ะ ด้านท้ายนะคะของตัวภาพก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเล่นค่ะทุกคน